วันนี้นะครับนำเสนอเส้นทางลัดนะครับทางลัดจากถนนเชียงใหม่ลำปางเนี่ยนะครับข้างหน้าผมคือบิ๊กซีสาขาดอนจั่นนะครับถ้าผมจะต้องการลัดไป ถนนสมโภชนะครับเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ หรือวงแหวนรอบสองเนี่ยนะครับผมไม่อ้อมบิ๊กซีผมจะไปทางไหนนะครับมาดูกันนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตรงข้ามกับศูนย์รวมกระจกนะครับ นะครับจะมีทางเลี้ยวซ้ายนี่ครับเลี้ยวซ้าย อ่าซ้ายนี่ครับ คลินิก กายภาพเนี่ยครับเข้ามานะครับมีชื่อซอยไหม อ่าซอยบุญรักษาครับซอยบุญรักษา ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับซอยบุญรักษา เจอหลังเต่าครับ รู้จักหลังเต่าไหม รู้จักนะครับ ทำไมก็ต้องเรียกหลังเต่า
ก็มันแข็ง
อ๋อ เป็นเนินเป็นนูนนะฮะ เอาไว้ดักพวกรถที่ชอบใช้ความเร็วนะ มาถึงสามแยกตรงนี้นะครับ สามแยกตัวทีนะทีตัน ก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะเจอผู้หญิงเสื้อเหลืองยืนอยู่นะไม่ใช่นะเขาคงไม่ได้ยืนทุกวัน ไม่ถ่ายเขาดีกว่าเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเอา ขับตรงไปนะครับก็เป็นไปตามโค้งไปตามโก้งโก้งนะอ่านี่มีหมู่บ้านจัดสรรอยู่ด้านขวามือสร้างกำแพงสูงริบลิ่วเลยนะครับเลี้ยวซ้ายนะ ก็จะเจออู่นะครับกรุงเทพประกันภัยอู่ซ่อมรถวิริยะประกันภัย นะครับ
อยู่ชื่อหม่อง
อู่ชื่อหม่อง
หม่องบริการ
หม่องบริการ นะครับขายที่ดินหนึ่งไร่ราคาถูกถูกนี่เท่าไหร่ถึงแสนปะ ไม่รู้ก็ไม่เขียนราคานะถ้าถูกก็แสดงว่าถ้าแสนเดียวนะ ไม่เขียนถูกไงราคาถูกโอ้นี่บ้านนะครับบ้านใหญ่ไม่ถ่ายเขาดีกว่า บ้านใหญ่ดีเนี่ย
กำแพงสูงมาก
อ่า ก็ โจรมันต้องตัวสูงหน่อย นะครับ เลี้ยวซ้ายไปตามโก้งตามโก้งนะฮะ
เออ ก็เครื่องนี้จะได้เนี่ย
เครื่องจะได้อ่า
เออ คือถนนอยู่ตรงนี้แต่เขาปาดเฉยๆแล้วเขาเข้าใจว่าเขาต้องมาทางนี้
อ่า อ่า
มันผิดต้องดูที่ถนน
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันที่ส่วนบุคคล
ใช่ใช่เราต้องวิ่งบนถนนเราจะไปวิ่งบนทางลูกรังทำไมใช่ไหมอ่า
มองเหมือนเราผิดเลยอะ
อ่าแล้วแต่อย่าไปมองหน้าเขาสิมองหน้าเขาเขาก็
มันจะไม่มองได้ไงมันอยู่ข้างหน้า
โอ้ ผมผมนี่ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมองอ่ะมองเรามองผ่านๆเกียจมองนะ
ให้ความเมตตาเขาเขาไม่รู้อายุมากแล้ว
อ่า อ่าเลยอ่า
อืม อีกหน่อยเราก็แก่
เฮ้ยไม่แก่ผมอมตะเอาตรงไปนะครับเจอสี่แยกนี้ตรงไป นะอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี นะครับเดินไม่ได้ตั้งแต่ปีพัน เอ่อหนึ่งร้อยต้องอยู่
ปีปีที่หนึ่งร้อยแล้ว
หนึ่งร้อยหนึ่งนี่เดินไม่ได้นะอยู่ต่ออีกเก้าพันเก้าร้อยปีโอ้โหโคตรทรมานเลย ใครชอบไปสาบานนะเจอที่แยกนี่ครับอบตท่าศาลานะครับท่าศาลานะครับรถเก๋งกายหน้ามาอ๋อ เลี้ยว ขวานะครับเลี้ยวขวา
มีปลูกผักเลยเนี่ย
ปลูกผักนะครับอบตท่าศาลาตกลงเขาให้เราหยิบได้หรือเปล่า
เขาบอกให้ไปขออนุญาตที่เทศบาลก่อน
ต้องทำเรื่องเขียนคำร้องรออนุมัติ
อืมไม่ อันนั้นไม่รู้แล้วล่ะ
โอ้ ยาวเลย
เขาคงต้องเป็นคนที่นี่อ่ะ
อ่า โอ้มีต้นสนด้วยนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม เดี๋ยวจะมาโผล่ตรงไหนภาษาเมืองโผล่นี่แปลว่าอะไรนะ
โคตร
พดนะพดตรงไหนไม่ใช่พดออกนะครับมันพดตรงไหนนะครับ
ตรงกว้างมากเลยเนี่ย
ก็จะมาโผล่ตรงถนนตรงตรงปั้วอ่าคนเหนือชอบพูดปั้วอ่าถ้าด้านด้านใกล้เราต้องเพะอ่า จอดจอดตรงปั้วตรงก่อนเดี๋ยวจะถ่ายนอกรถหน่อยเลยตรงปั้วนี่ปั้ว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  เพะเพะปั้วปั้ว
ไม่ใช่ปัวเออโอ้ไปเรื่อยอะ
ปั้วปั้ว
จอดข้างหน้าจบเลย
เส้นทางนะครับก็จะขับมาโผล่เนี่ยครับ ตรงซอยเทศบาลตำบลท่าศาลา ตรงนี้ก็จะเป็นถนน เชียงใหม่นะครับ สมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีข้างขวามือของผมด้านหน้าก็เป็นห้างพรอมนะครับก็คือเราขับตรงไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมารถมาแล้วกวักมือแล้วนะครับ ก็จะมาออกตรงนี้พอดีนะครับ นะครับก็จะออกถนนเส้นนี้พอดีนะครับแต่ว่าช่วงออกนี่ยากอยู่นะ ผมว่านะครับส่วนตัวนะครับเพราะอะไรครับรถทางตรงค่อนข้างเร็วนะฮะ เพราะฉะนั้นทางนี้ทางลัดก็จริงนะครับผมว่านะไปอ้อมทางห้างพรอมดีกว่า เส้นเนี้ยเนี่ยครับมันจะเหมือนรถข้างหน้าเนี่ยครับมันจะเลี้ยวลำบาก อันนี้มาทำคลิปเฉยๆปกติก็ไม่ค่อยเลี้ยวหรอกนะครับทางลัดเนี่ยนะฮะมันไม่ค่อยลัดเท่าไหร่
เดี๋ยวถ้ารถติด
อ่าเลี้ยวอ่าเลี้ยวอย่างนี้เลี้ยวได้นะครับเราก็เลี้ยวเลี้ยวในเลนของเรา แนบเลยอ่า แล้วเวลาออกต้องปื๊ดปื๊ดปื๊ดหน่อยปื๊ดปื๊ดหน่อย อ่าโอ้โห เทอร์โบทำงานปื๊ดหลังติดเบาะล้อขาดเลย
เวอร์
สนับสนุนโดย Honda City Hatchback หนึ่งจุดศูนย์ Turbo โดยเชียงใหม่ Honda Automobile ศูนย์ ห้า สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ และลำพูน Honda Car ศูนย์ ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง เจ็ด